สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับเกษตรริมรั้วบ้าน Garden Corner by หนึ่งนะคะ วันนี้ก็เอากุหลาบไซส์มินิมาฝากนะคะสำหรับใครที่อยากปลูกในคอนโดอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่ามีพื้นที่น้อยนะคะ แล้วก็เหมาะสำหรับคนที่ไม่ชอบกุหลาบที่มีหนามเยอะนะคะ อันนี้เป็นกุหลาบหนูนะคะ ก่อนไปรับชมกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะคะ สำหรับช่องทางติดต่อของเราก็แฟนเพจเกษตรริมรั้วบ้านเนาะอย่างที่เคยบอกอันนี้ก็เป็นกุหลาบหนูนะคะฮอลแลนด์นะคะ เขาจะมีทั้งหมดสี่สีนะคะ ก็จะมีสีชมพูนะคะ ทรงดอกแบบสีชมพูนี้นะคะ ภาพที่ชัดที่สุด แล้วก็สีขาว สีแดง แล้วก็สีโอโรสหรือสีส้มนะคะ อันนี้เนี่ย พอดีกล้องไม่ค่อยซูมเท่าไหร่นะคะ แล้วพอพอถ่ายมาก็เลยจะภาพเบลอๆนิดนึงนะคะ ขนาดดอกเขาจะเล็กมากนะคะ ประมาณเอ่อ หนึ่งเหรียญบาทอะค่ะ นะคะ แล้วก็แต่ว่าเป็นกลีบซ้อนนะคะ ทรงพุ่มเนี่ยไม่ไม่สูงมากนะคะ ประมาณสิบที่ที่หนึ่งเจออะอยู่ประมาณสิบกว่าเซนเองนะคะ ประมาณหนึ่งไม้บรรทัดอะไม่เกินนั้นนะคะ แล้วก็หนามก็ไม่ค่อยเยอะนะคะ สำหรับใครที่เคยเจอกุหลาบพันธุ์นี้นะคะ ก็สามารถ เอามาเลี้ยงได้นะคะ พื้นที่เขาก็ใช้ไม่เยอะนะคะ เพราะว่าทรงพุ่มเขาเล็กนะคะ ไม่ใหญ่มากนะคะ เหมาะสำหรับปลูกตามอาคารที่แบบมีพื้นที่น้อยนะคะ แล้วก็ต้องการแบบดอกแบบเยอะๆเงี้ยเนี่ยพันธุ์นี้นะคะ ก็แนะนำนะคะ มีตั้งหลายสีให้เลือกด้วยเนาะ แล้วแต่ชอบเลยนะคะ นี่ อันนี้เป็นสีชมพูนะคะ สีส้มนะคะ ภาพไม่ซูมเลยอะแบบเสียดายมาก อากาศมันร้อนแล้วกล้องมันเหมือนมันจะเบลอๆนะคะ ดูดอกเขาสิแบบเป็นพุ่มเลยนะคะ แบบเต็มทั้งต้นเลยนะคะ นะเอามาฝากเพื่อนๆกันวันนี้นะคะ อันนี้เป็นสีส้มนะคะ แบบออกแสดเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าส่งอ่า บางหน้าก็อาจจะเป็นสีโอรสนะคะ ต้นเขาเล็กๆนะคะ แต่ว่าดอกนี้แบบจัดเต็มมากเลยนะคะ เนี่ยซูมใกล้ๆ ไม่ยอมซูมเลยกล้องวันนี้ สีชมพูนะคะ เห็นไหม เล็กนิดเดียวเท่ากับเหรียญบาทเลยอะนะคะ น่ารักตะมุตะมิมากสำหรับใครที่ชอบนะคะ สำหรับกุหลาบพันธุ์นี้เนี่ยเขาจะออกดอกทั้งปีนะคะ แล้วก็ไม่ชอบน้ำขังเหมือนกุหลาบทุกๆพันธุ์นะคะ แล้วก็ แดดที่เขาชอบก็แดดเช้านะคะ ก็ถ้าเกิดปลูกก็แนะนำว่าให้ได้รับแดดอย่างน้อยประมาณหกชั่วโมงต่อวันนะคะ แล้วก็เวลาดูแลเนี่ยไม่ควรรดน้ำช่วงหลังบ่ายสองเป็นต้นไปก็ไม่แนะนำนะคะ ถ้าเกิดโดยเฉพาะอยู่ในอาคารที่แดดไม่ค่อยส่องนะคะ นะคะดูน่ารักไหมตรงกลางเนาะมีสีเขียวๆด้วยอะ นี่เป็นสีขาวนะคะ สีขาวมีน้อยมากเลยวันที่ไปดูนะคะ ก็ไม่ได้หยิบมาอีกเหมือนเคย แต่ว่าเอามาฝากเพื่อนๆ เผื่อใครอยากรู้ว่าเอ๊ะกุหลาบต้นนี้ชื่ออะไร เขาชื่อ Holland Rose นะคะ ชื่อจริงๆของนางไม่แน่ใจนะคะ ส่วนใหญ่เขาจะเรียกแค่กุหลาบหนูนะ หลังจากเพื่อนๆได้มาแล้วก็อย่าลืมเอามา อย่าลืมเปลี่ยนดินหรือเปลี่ยนลงกระถางกันด้วยนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดใส่ถุงไว้เนี่ยเห็นไหมน้ำมันจะขังดีมากนะคะ แล้วก็ดินที่ ได้มาจากสวนเนี่ยเขาจะเป็นขี้เลนอยู่ตรงก้นถุงอะค่ะ เนี่ยแหละค่ะเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ ปลูกกุหลาบแล้วไม่รอดสักทีนะคะ หรือต้นโทรมนะคะ เพราะว่าดินที่มาจากสวนเนี่ยบางทีเขาอาจจะใส่ปุ๋ยมาเยอะแล้วเรามาใส่ปุ๋ยต่อเนี่ยมันก็จะทำให้ เกิดอาการน็อกปุ๋ยได้นะคะ สำหรับดินที่ใช้ปลูกกุหลาบนะคะ เขาจะมีดินเฉพาะนะคะ ที่เป็นดินปลูกกุหลาบเลย ไม่แนะนำให้ใช้ดินเจ็ดถุงร้อยนะคะ เพราะว่าดินพวกนั้นเนี่ยมีส่วนผสมที่อาจจะทำให้ต้นกุหลาบเนี่ยเป็น โรคต่างๆได้นะคะ เพราะว่าเขาอาจจะมีส่วนผสมของน้ำตาลเวลาทำน้ำหมักอะไรเนี่ยมาใส่นะคะ หรืออาจจะใส่ปุ๋ยยูเรียมากเกินไปนะคะ แนะนำว่าให้เป็นดินสำหรับปลูกกุหลาบโดยเฉพาะนะคะ แล้วก็จากร้านที่มั่นใจด้วยนะคะ ก็หนึ่งก็ใช้เนี่ยของร้านเนี่ยค่ะ ดินอร่อยห้าดาวเนาะเป็นหลักสำหรับใครนะคะ ที่มีงบน้อยก็อาจจะ ผสมดินเองก็ได้นะคะ หนึ่งทำไว้สอง อี พี นะคะ สี่สิบห้ากับห้าสิบห้านะ ค่ะมาต่อนะคะ หลังจากเรารื้อตุ้มรากนะคะรื้อตุ้มรากนี้คือพยายามแค่สะกิดสะกิดออกนะคะ แล้วก็ตรงกลางที่เป็นดินเหนียวก็พยายามแงะแงะออกแต่เบาๆนะอย่าหนักนะคะ ไม่ต้องเอาน้ำฉีดก็ได้นะคะ ก็คือพยายามเขี่ยเขี่ยพวก แกลบ ต่างๆออกนะคะ ให้ได้มากที่สุด แต่ไม่ต้องหมดก็ได้นะคะ เพราะว่าถ้าเกิดมากเนี่ยอาจจะทำให้ กุหลาบของเราเนี่ยรากกระเทือนแล้วก็จะ ทำให้เขาเนี่ยฟื้นตัวได้ช้าหรืออาจจะตายได้เลยนะคะ เนี่ยตรงกลางนี้มันจะเป็นดินเหนียวนะคะ ก็แกะๆออกนะคะ ค่อยๆแกะนะคะ อย่าแรง จากนั้นก็ใส่กระถางนะคะ ขนาด สิบ นิ้วหรือ สิบสอง นิ้วนะคะ ไม่แนะนำให้ใหญ่กว่านี้นะคะ เพราะว่าถ้าเราใช้กระถางใหญ่กว่านี้เนี่ยอาจจะทำให้ เวลาเรารดน้ำเนี่ยเราจะรดน้ำมากเกินไป แล้วก็เกิดอาการท่วมราก แล้วก็กุหลาบเราเนี่ยรากเน่าแล้วตายในที่สุดได้นะคะ ก็เราก็ใส่ดินลงไปประมาณ หนึ่งส่วนสี่ก่อนนะคะ ตรงก้นกระถางนะคะ ถ้าใครมีตะกร้าขนมจีนก็เอารองก้นกระถางโดยเอา คว่ำลงก็ได้นะคะ เอาตะกร้าขนมคว่ำลงนะคะ แล้วก็ค่อยใส่ดินลงไปหนึ่งส่วนสี่นะคะ เสร็จแล้วเราก็เอากุหลาบเนี่ยลงไปนะคะ แล้วก็ค่อยๆนะคะ เอา ดินเนี่ยมาใส่รอบๆนะคะ เบาๆมือนะคะ แบบนี้นะคะ คือหลักๆเนี่ยพยายามให้กุหลาบอยู่ต้นกุหลาบอยู่ตรงกลางนะคะ แล้วก็ ไม่ต้องกดดินมากนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวพอเรารดน้ำเขาก็จะยุบตัวของเขาอยู่แล้วนะคะ ถ้าเกิดยุบตัวเยอะเราก็ใส่ดินเพิ่มไปได้นะคะ ถ้าเกิดแบบดิน อ่า รากโผล่แบบเนี้ย ก็ควรที่จะเอาออกก่อนนะคะ แล้วก็ อ่า ลดปริมาณดินลงหน่อยนะคะ ตรงก้นนะคะ แล้วก็เราก็ใส่เขาลงไปใหม่ แล้วก็ เอาให้มิดรากนะคะ อย่าให้รากโผล่ออกมานะ ประมาณนี้นะคะ อือฮึ นี่พอดีมัน มีดินเก่าอยู่ เอาออกได้อีกก็เลยเขย่าๆออกนิดนึงนะคะ เบาๆนะคะ ไม่ต้องแรงนะคะ ค่ะ แล้วก็เราก็มาใส่ใหม่เนาะ เวลาที่แนะนำในการเปลี่ยนดินกุหลาบนะคะ แนะนำเป็นช่วงเย็นนะคะ เพราะว่า มันจะมีช่วงเวลาที่ให้เขาได้พักตัวช่วงกลางคืนเนาะ ยาวนานประมาณอย่างน้อยก็ สิบสอง ชั่วโมงแหละ อันนี้ก็จะช่วยให้ต้นกุหลาบเนี่ยของเราไม่ อ่า ไม่โทรมแล้วก็ไม่ตายนะคะ ถ้าเกิดเราเปลี่ยนช่วงเช้าเนี่ย เขาจะต้องเจอช่วงกลางวันถูกไหมคะ อากาศร้อนอย่างเงี้ย อาจจะสูญเสียน้ำมากขึ้นนะคะ แต่กลางคืนเนี่ยลดการเสียน้ำได้นะคะ เพราะว่าเขาไม่ต้องโดนแสงแดดเนาะ แล้วก็ อ่า มีการฟื้นตัวได้ไวนะคะ ฉะนั้นแนะนำเปลี่ยนดินช่วง ช่วงนี้นะคะ ช่วงเย็นนะคะ เป็นต้นไปนะ ช่วงที่ไม่มีแดดอะค่ะ อ๋อ แล้วก็แนะนำเพิ่มเติมนะคะ สำหรับกระถางดินเผานะคะ เนื่องจากกระถางดินเผาเนี่ยส่วนใหญ่จะมีรูระบายน้ำเพียงแค่เล็กๆแบบนี้นะคะ แนะนำว่าให้เพื่อนๆหาตะกร้าขนมจีนมา แล้วก็ วัดนะคะ แล้วก็ เจาะรูให้กว้างๆนะคะ เพื่อที่เพิ่มรูระบายน้ำให้กับต้นกุหลาบของเรานะคะ น้ำจะได้ไม่ขังรากจะได้ไม่เน่านะคะ นี่นะคะ ปกติแล้วกระถางที่ที่เขานิยมใช้กันก็คือเป็นเป็นกระถางดินเผานะคะ แต่ว่าหนึ่งอ่ะชอบใช้กระถางพลาสติกนะคะ เพราะว่ามันเบานะคะ แล้วก็ควบคุมน้ำได้ง่ายกว่าสำหรับหนึ่งนะ แต่ว่าบางคนก็ชอบกระถางดินเผาเพราะว่ามันเย็นนะคะสำหรับหนึ่งปลูกลงกระถางดินเผาทีไรไม่ค่อย work เลยค่ะ ก็แล้วแต่สะดวกนะคะ ลองดูกันก็มีกระถางขนาด สิบ นิ้วแล้วก็ สิบสอง นิ้วนะคะ ที่แนะนำนะคะ แล้วก็เวลาปลูกนะคะ หรือเวลาซื้อกรุณาดูพวกโรคด้วยนะคะ อันนี้ไม่ใช่ใบด่างนะคะ แต่เป็นโรคไวรัสโมเสกนะคะ ถ้าปลูกปลูกไปแล้วเป็นอย่างนี้เนี่ย แนะนำว่าให้เผาทิ้งไปเลยนะคะ เพราะเขาอาจจะลุกลามได้นะคะ แล้วรักษาไม่หายด้วย แล้วก็อีกอันนึงโรคราน้ำค้างนะคะ จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็คือใบเขาจะแบบด่างๆนะคะ แล้วก็ตรงกลางจะเนี่ยเป็นสีดำๆแบบนี้นะคะ ราน้ำค้างนะคะ ถ้าเป็นนี้ก็แนะนำว่าให้เด็ดทิ้งไปนะคะ แต่ถ้าเกิด ใบน้อยๆ แต่ว่ายังมีสีเขียวๆอยู่แบบนี้ก็เก็บไว้ก่อนได้นะคะ เพราะว่ากุหลาบเนี่ยต้องใช้ใบในการปรุงอาหารนะคะ อันนี้โรคราแป้งนะคะ ก็จะเป็นแบบผงๆนะคะ นี่นะคะ ถ้าเกิดปลูกๆไปแล้วเป็นแบบนี้นะคะ ก็เป็นโรครานะคะ แล้วก็ส่วนอันนี้นะคะ ก็เป็นโรคราใบจุดนะคะ สีดำนะคะ นี่ ถ้าเจอก็เด็ดทิ้งไปเลยค่ะ หรือดอกถ้าเกิดเป็นดอกเป็นลักษณะสีน้ำตาลอันนี้ ถ้าเกิดเจอลักษณะคล้ายๆอย่างนี้นะคะ เนี่ยเป็นสีน้ำตาลแบบเนี้ย หลังจากฝนตกก็แนะนำว่าให้ทิ้งไปเลยนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดมีอาการใบอย่างนี้คือเป็นน็อกปุ๋ยนะคะ ลักษณะใบของเขาจะต่างจากพวกราก็คือตรงที่ว่าเขาจะไหม้ตรงปลายใบนะคะ กุหลาบนะคะ เวลาใส่ปุ๋ยควรจะใส่แต่น้อยๆนะคะ แต่บ่อยๆนะคะ จากกุหลาบนะคะ ระบบรากเขาเป็นระบบรากฝอยไม่ใช่รากแก้วนะคะ ฉะนั้นถ้าเราใส่ปุ๋ยมากเกินไปเนี่ย เขาจะ มีอาการน็อกปุ๋ยแบบนี้นะคะ โดยแสดงออกทางใบนะคะ ดังนั้นจึงแนะนำว่าเวลาได้กุหลาบมาใหม่ควรจะ เปลี่ยนดินให้เขาใหม่นะคะ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าที่สวนใส่ปุ๋ยอะไรมาบ้างนะ เราจะได้ใส่ปุ๋ยต่อในแบบของเราได้นะคะ สำหรับตารางใส่ปุ๋ยก็แบบนี้นะคะ แคปหน้าจอเลยนะ เครดิตอาจารย์เรวัตนะคะ ก็มีใส่ปุ๋ยธาตุหลักนะคะ พวกปุ๋ยสะสมแล้วก็จุลธาตุนะคะ รวมถึงปุ๋ยหมักต่างๆนะคะสำหรับกุหลาบเราจะไม่ใช้มูลไส้เดือนนะคะ เพราะว่าอาจจะมีไข่ไส้เดือน ไส้เดือนนี้จะเป็นตัวที่ทำให้ดินของเราเป็นดินขี้เลนนะคะ แล้วถ้าปลูกๆไปนะคะ มีอาการกิ่งดำๆแบบนี้นะคะ เขาเรียกไดแบ็กนะคะ เพื่อนๆจะต้องตัดจน ท่อน้ำเลี้ยงนะคะ ที่ตรงกลางของของกิ่งอะค่ะ เป็นสีขาวเลยนะคะ ถ้าเกิดยังเป็นสีน้ำตาลนี่คือต้องตัดออกให้หมดนะคะ แล้วก็ระวังพวกหนอนบุ้งด้วยนะคะ ถ้าเกิดถูกกินใบหมดก็จะทำให้ต้นน็อกแล้วก็อาจจะอ่อนแอจนถึงขั้นตายได้เลยนะคะ แล้วก็ไดแม็กเนี่ยถ้าเกิดว่าลามไปถึงตรงกะโหลกที่ติดตากุหลาบพันเนี่ยก็จะทำให้ต้นกุหลาบเราตายในที่สุดนะคะ ฉะนั้นเนี่ยเนี่ยคือข้อควรระวังสำหรับมือใหม่ที่ปลูกกุหลาบนะคะ รวมถึงมือเก่าที่อาจจะไม่ทราบบางเรื่องนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็เอามาฝาก สำหรับมือใหม่โดยเฉพาะเลยนะคะ เพราะว่าคิดว่าน่าจะแบบมีปัญหาเวลาซื้อกุหลาบมาแล้วไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นยังไงต่อนะคะ สำหรับปุ๋ยรายละเอียดการใส่ปุ๋ยอะที่ไม่อธิบายเยอะเพราะว่าหนึ่งทำคลิปไว้แล้วนะคะ อยู่ใน อี พี ที่หนึ่งร้อยห้าสิบนะคะ วิธีนั้นเนี่ยสามารถช่วยเพื่อนๆได้ในการดูแลกุหลาบทุกสายพันธุ์เลยนะคะ วันนี้ก็ขอจบกันไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอให้มีความสุขกับการปลูกกุหลาบนะคะ ปลูกกุหลาบคืองานอดิเรกนะคะ เราไม่ได้ปลูกเพื่อจะประกวดขายนะคะ ฉะนั้นอาจจะมีใบไม่สวยบ้างอะไรบ้างเนี่ย ก็อย่าไปซีเรียสกับมันมากนะคะ คิดซะว่า ปลูกเพื่อประสบการณ์แล้วก็สร้างความสุขให้ตัวเองดีกว่านะคะ ถ้าเกิดว่าปลูกแล้วตายก็ซื้อใหม่ค่ะ ต้นไหนพันธุ์ไหนที่ตายก็ไม่ต้องไปซื้อมาแล้วนะคะ เพราะว่าบางทีเนี่ยบางสายพันธุ์เขาอ่อนแอจริงๆค่ะ ต่อให้เราดูแลดีแค่ไหนอ่ะก็ไม่สามารถที่จะเลี้ยงเขาให้รอดได้นะคะ เรา เราก็เลือกสายพันธุ์ที่เหมาะกับเรานะคะ มาปลูกนะคะ เราจะได้มีความสุขไม่ต้องเครียดมากนะคะ วันนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะ หากใครมีคำถามหรือข้อสงสัยอะไรก็ทักไปได้ที่เพจเกษตรริมรั้วบ้าน Garden Corner by หนึ่งนะคะ ต้องพิมพ์คำว่า Garden Corner by หนึ่งด้วยนะ ไม่งั้นมันจะไม่ขึ้นนะคะ ก็ทิ้งรูปไว้กับคำถามไว้นะคะ ถ้ามีเวลาหนึ่งจะรีบมาตอบนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมกันมาจนจบนะคะ โอกาสหน้าไปพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ